นับปี ผ่านไป ไม่มีข่าวจากแม่สาวเมืองเพชร แม่สาวเพชรรักพี่ เคยอยู่เคียงกัน ลมเย็นนิเวศวายวัน ยังอยู่เคียงคง สุริยแสงส่อง Sunshine. Why must you go away, leaving me here alone? My own, how I miss you with loving heart so true. เดียว รวมฤทัย หมด
ถ้าไม่
ถ้าพี่ใบไหมคะผ่านนะ สบายดีไหม เป็นจังใดบ่ฮู้เลยอ้ายเอ้ยน้องคิดฮอดอ้ายเด้อ
เสียงแหบค่ะตอนนี้นะคะเราก็กลับบ้าน6 โมงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เราเหมือนเรานักโทษนะคะ
มีคน
กลับบ้านไม่ตรงเวลาพรุ่งนี้เราก็จะได้มา เราเศร้ามากเลยนะคะ
เต้นกูไปใหญ่เลย
กูไม่อยาก
ตึงตึงตึง ไป ได้เกินไปกูขอเล่นด้วย
อย่าเพิ่งมา
โมนี่ ขอเล่นด้วย เก็บไว้หน่อย
จูลี่ถือไว้ให้เขาเนี่ย
อ๋อ เขาจะพากันเล่น
เขาอยากเล่นนะโอ้เป็นตัว
โมนี่ถือให้เขาหน่อย
ใครก็ได้ถือให้หน่อยเขาอยากเล่นโอ้เป็นตัว
ตบยุงค่ะใครเรียกออก กระเป๋าเบามากเลยค่ะตอนนี้ค่ะเราก็พาไปดูบิ๊กไบค์หนูนะคะบิ๊กไบค์หนูเท่เพื่อนค่ะ นี่ค่ะ สามารถล็อกได้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว คนที่มาแอบลักขี่ขนาดเราอยู่มันก็แอบเอาไปขี่นะคะ อันนี้ก็เอาไปใส่กระเป๋าค่ะแต่ว่ากระเป๋ามันใส่ไม่พอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะตาม บิ๊กไบค์อันนี้ก็จะหักนะคะ